ใจ แท็กมาเร็ว ด้วยกันด้วยกัน
สีสันได้ใจมาก
ต้องต้อง repost
เดี๋ยวเอาใหม่เอาสวย
อืม
พนักงานหล่อมากครับ
ครับผม
สาขาไหนครับเนี่ย
ลูกค้าเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลง cleansing กันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวลงโทนเนอร์ต่อด้วยครีมกันแดดนะครับ เดี๋ยวนวดหน้า อ่านวดหน้านวดหน้าอุ้ย cleansing ลื่น โอ้ย
สองสามสักครู่ครับอึ๊บ สองสาม โอเคประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญคุณมุกดาด้วยค่ะสาวสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยู่นี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห ก่อนหน้านี้เจอกันที่งามวงวานก็สวยทำไมวันนี้สวยกว่าเดิมอีกอ่ะ
หนูอยากสวยขึ้นทุกๆวัน
เอ้ยแสดงว่าต้องมีเทคนิคเคล็ดไม่ลับแน่เลยใช่ไหมเนี่ยคุณมุกดา
เคล็ดไม่ลับที่ทุกคนรู้เพราะเรามียูเรนัสคลินิก
โอ้
เอ๊
ตบมือหน่อยค่ะ โอเค อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงของการแบบพูดคุยกันนะคะทั้งคุณไมค์แล้วก็คุณมุกดานะคะเดี๋ยวเราไปแจกของรางวัลกันก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้ไม่ได้แบบว่าแค่มาร้องเพลงเพราะๆให้ทุกคนฟังอย่างเดียวมีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ
ครับ อ่า แจ๋วเลย
อ่ะโอเคไม่รอช้าค่ะขออนุญาตไปแจกของรางวัลกันเลยดีกว่าค่ะนะคะขออนุญาตค่ะใครนะคะที่อยากได้ของรางวัลนะคะแล้วใกล้ชิดแบบ exclusive นะคะกับทั้งสองท่านนะคะทั้งพี่ไม้นะคะแล้วก็คุณมุกดานะคะกติกาค่ะฟังดีๆเลยใครมีบิลใบเสร็จค่ะที่ซื้อของ หนึ่งหมื่น บาทในเดอะมอลล์โชว์บิลใบเสร็จได้เลยค่ะมีไหมคะ เชิญเลยบิลใบเสร็จนะคะ หนึ่งหมื่น บาทที่ซื้อของในเดอะมอลล์ค่ะวันนี้เราเอาใจสำหรับลูกค้าที่มาช้อปปิ้งในเดอะมอลล์ซื้อของครบ หนึ่งหมื่น บาท เรียนเชิญเลยค่ะ ใครมีใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซื้ออะไรก็ได้ค่ะ ในเดอะมอลล์นะคะมี บิลใบเสร็จติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะนู่นค่ะด้านนู้นค่ะด้านนู้นค่ะ และก็เรามีกระเป๋านะคะ กระเป๋าฟังกติกาดีๆใครที่มีบัตร Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Premier Signature จะได้รับเป็นกระเป๋าที่คุณมุกดาถืออยู่นะคะ Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Premier Signature จะได้รับเป็นกระเป๋าใส่แล็ปท็อปนะคะแก้วนะคะแก้วที่ถืออยู่ตอนนี้จะเป็นใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ใครซื้อของในเดอะมอลล์ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเชิญเลยค่ะ ใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทในเดอะมอลล์ขึ้นไปค่ะโชว์หน้าบิลใบเสร็จเลยค่ะลูกค้า ซื้ออะไรก็ได้ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ใครยังไม่ซื้อเดินไปซื้อเลยค่ะ บิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทซื้ออะไรก็ได้นะคะ ขึ้นมารับของรางวัลนะคะกับทั้งสองท่านได้เลยค่ะ Wisdom ออกมาแล้วหนึ่งรางวัลค่ะ ไม่ขึ้นมารับนะคะขอบคุณมากค่ะตอนนี้ยังได้อยู่นะคะอีก สาม สองสองนะคะสองค่ะ Wisdom Beyond First Prime Premier Signature ยังได้อีกสองท่านนะคะ ยังได้อีกสองท่านค่ะ Wisdom Beyond First Prime Premier Signature ได้อีกสองท่าน บิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ใครมีบิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทชูมือเลยค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะ เดินเข้ามาเลยค่ะ บิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทค่ะมาเลยค่ะ บิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทติดต่อเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ ใครช้อปปิ้งซื้อของมีบิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาท ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ มากับเจ้าหน้าที่ท่านไหนนะคะ หลังจากนี้เราควรลงทะเบียนตามน้องเขาไปลงทะเบียนด้วยนะคะ อันนี้เป็น เอส ซี บี First ค่ะท่านนี้ค่ะรับแล้วอีกหนึ่งรางวัลค่ะตอนนี้ยังได้หนึ่งท่าน Wisdom Beyond First Prime Premier Signature ได้อีกหนึ่งนะคะที่เหลือจะเป็นบิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาท อ่ะได้อีกสองท่านนะคะ Wisdom Beyond First Prime Premier Signature ได้อีกสองท่านสุดท้าย ใบเดียวใช่ไหมเอาโอเคออกไปแล้วได้หนึ่งใบสุดท้ายค่ะ บิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาท กติกาของเราคือบิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าโชว์บิลใบเสร็จให้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะ หน้าบิลใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาท รับของรางวัลได้ที่คุณไม้และก็คุณมุกดาค่ะ แล้วก็จะได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดแบบ exclusive ด้วย เชิญเลยค่ะ อ่ะใครมีบิลใบเสร็จอีกมาได้เลยนะคะ ใบเสร็จ หนึ่งหมื่น บาท ที่ซื้อของในเดอะมอลล์ค่ะ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่เจ็ดรางวัลสุดท้ายเจ็ดรางวัลสุดท้ายมีไหมคะชูมือได้เลยนะคะเผื่อทีมงานไม่เห็น ชูมือชูใบเสร็จได้เลยนะคะใครซื้อของ ครบหนึ่งหมื่นตอนนี้หกท่านสุดท้ายค่ะ มีอีกไหม บิลใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาทค่ะ แสดงสิทธิ์รับของรางวัลได้เลยค่ะที่ด้านข้างเวทีค่ะชูมือได้เลยนะคะมีใครซื้อของในเดอะมอลล์ หนึ่งหมื่นบาทรวมบิลได้นะหนึ่งหมื่นบาทอะรวมบิลได้นะคะ วันนี้ใครซื้อของไปหนึ่งหมื่นนะคะสามท่านสุดท้ายใช่ไหมคะ สามรางวัลสุดท้ายค่ะ เหลืออีกสามท่านสุดท้ายค่ะไวเลยค่ะ ใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาทซื้อของอะไรก็ได้ในเดอะมอลล์ค่ะมาเลยค่ะ ชูมือเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่มีบิลใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาท รบกวนลงทะเบียนให้เราด้วยนะคะ เชิญเลย สามรางวัลสามท่านสุดท้ายตอนนี้ใคร ที่มีบิลใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาท ใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาท ติดต่อทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ และสองท่านสุดท้ายค่ะ สองท่านสุดท้ายค่ะใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะมีไหมเอ่ย ใครมีใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาทซื้ออะไรก็ได้ด้านนู้นไปหนึ่งค่ะและหนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ หนึ่งท่านสุดท้ายค่ะ ใบเสร็จหนึ่งหมื่นบาทค่ะ หนึ่งท่านและ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายค่ะ หนึ่ง Wisdom Beyond First Prime Premier Signature อีกสองท่านค่ะ Wisdom Beyond First Prime Premier Signature อีกสองท่านค่ะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยว ขออนุญาตปิดเลยนะคะ Wisdom Beyond First Prime Premier Signature และท่านสุดท้ายค่ะ ขออนุญาตปิดเป็นท่านสุดท้ายท่านนี้นะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาแก้วให้นะ ไม่มีแล้วนะ Wisdom Beyond First Prime Premier Signature อ่ะช้าๆนะ บัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Premier Signature ท่านสุดท้ายค่ะ มีไหมคะ ไม่มีขออนุญาตปิดแล้วนะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม มีไหมคะ ไม่มีขออนุญาตปิดแล้วนะคะ สอง หนึ่ง และหมดเวลาค่ะ ขอบคุณมากค่ะปรบมือ โอ้โห แจกของรางวัลแบบรัวๆ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลย
ทานน้ำอะไรก่อนไหมคะ
ไม่เหนื่อยสนุกดีฮะ
อ่า
นี่
น่ารักที่สุดนะคะ วันนี้เดินทางมาไกลแบบเหนื่อยไหมรถติดไหมคะ เพราะว่าแบบช่วงนี้คนเขาขาออกกันนะ
รถก็ไม่ค่อยติดเนาะ เพราะว่าหลับตาจากบ้านมาลืมตาก็ถึงเลย
ใช่เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ไม้ ไม่ก็คือแบบว่าเป็นการแบบวันนี้ก็คือมาเจอกับเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะ
อ่า
แล้วก็รวมไปถึงเหล่าบรรดาแฟนคลับ อันนี้คือมาจากกรุงเทพเลยนะคะ โห น่ารักมาก มารอทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับผม
วันนี้ที่ยูเรนัสคลินิกนะคะ ก็จริงๆเราก็เจอกันมาบ้างแล้วคุณมุกดานะ แต่ว่ายุ้ยยังไม่เคยเจอคุณไม้
ต้อง
ยังยังไม่เคยเจอคุณ คือฉันบอกว่าฉันเจอคุณมุกดาหลายรอบแล้ว คือเขาสวยยังไงก็สวยอย่างนั้น ส่วนคุณที่ฉันเจอครั้งแรกคุณหล่อมากค่ะ แค่นี้แหละค่ะดิฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ อันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของการดูแลสุขภาพกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
นอกจากจะทำงานถ่ายละครนู่นนี่นั่นในเรื่องของการดูแลสุขภาพ มีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ เดี๋ยวให้เราให้สาวสวยพูดก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับตัวมุกก็จะเป็นเน้นในเรื่องรูปร่างค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างน้อยเราจะเน้นการแบบใช้ตัวช่วยกระชับเป็นหลัก
ค่ะ อืม อ่าตัวช่วยกระชับ
ใช่ ใช่อย่างเช่นตัว อาร์ ดี ที่ช่วยเรื่องเซลลูไลท์หรืออะไรก็ตามที่มันเป็น
อ๋อ
ส่วนเกินทำให้กระชับค่ะ
อ๋อ แต่ว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวแล้วคุณมุกดามี ปัญหาหรือแบบความแบบอึดอัดใจเรื่องของหุ่นสัดส่วนตรงไหนเป็นพิเศษคะ เพราะว่ายุ้ยดูแล้วอ่ะ ก็หุ่นดีปกติอ่ะ
จริงๆมันมันเป็นอะไรที่เล็กน้อยค่ะมันมันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่ว่า ก็ก็อยากให้มันดีที่สุด
อ่า
สำหรับตัวเรา
เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องสวยทุกมุมอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะไม่ไม่ได้แบบกดดันว่าจะต้องขนาดนั้นขนาดนี้แต่ว่าแค่แบบเออให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอย่างน้อยให้มันมีการรักษาหรือมีการกระตุ้นบ้าง
อ่าของคุณมุกดาก็จะเน้นในเรื่องของการแบบสลายเซลลูไลท์ลดไขมันก็ใช้ตัวเครื่อง
ใช่
อาร์ ดี หรือ เลโซเลดี้นะคะพี่ไม้อะคะมีแบบกังวลใจสัดส่วนตรงไหนไหมคะ
ก็มีหน้าตาแล้วก็รูปร่างใช่ไหม
อ่ารูป